ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า แบตแต่ละลูกนี้จะขายได้สักเท่าไหร่ได้นะครับ
หกโล
นี่หกโลก็
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ อันนี้ร้อยยี่สิบ แล้วก็เอาเอาลูกใหญ่ลูกใหญ่
อันนี้ออกมาไหม ไม่ว่าเออต้องจังเม็ดแต่เดี๋ยวก็จังเม็ดนะ
ไม่ไม่ไม่ช่างช่างอย่างละแบบพอ
ไม่แต่เดี๋ยวก็จังรวมไปเลยก็ได้ จังเม็ดก็ได้
อ๋อ ไม่ผมผมมีถ่ายดูว่า
เออครับได้ได้เอา
ลูกลูกนึงได้เท่าไหร่ได้
ครับ
อันนี้สิบโล สิบโลได้สองร้อย
สองร้อย
ก็ ลูกเล็กลูกเล็กแน่
ตัวเล็กมันอยู่ประมาณโลสองโลสามโลสี่นี่ครับ เนี่ย โลโลเต้ขีด
โลสี่เกิน
ประมาณสามสิบบาทนะต่อ
ประมาณที่สามสิบบาทโอเคครับเดี๋ยวช่างรวมได้เลยทีนี้
ครับ ครับไอ้นี่ครับ
อ๋ออันนั้นด้วยก็ได้อันนี้ด้วยลืมแล้วลืมแล้ว
ครับ ครับไอ้นี่ตั้มโลได้
แปดสิบ
สี่โลไปสิบบาท
แปดสิบบาท
จบ
ครับ
ถึงนี้ก็จังเลยนะ
ได้ได้ช่างรวมได้เลยครับ
ครับ
นี่ครับตอนนี้ก็จะช่างรวมนะครับ โอ้ <laughs> อันนั้นมีมีนมอยู่อันนั้น
อะไร
<laughs> นมนมโรงเรียน
อ๋อ ทำอะไรเลยลูก
นี่ อันนี้ก็จะหกสิบโลแล้วนะครับ
อืม
อืม
เลยครับ ค่าที่ตรงไหนเปลี่ยนหกสิบโลครับ
อันนี้หกสิบโลนะครับ
ครับหกสิบโล จดจดจดก่อนได้เดี๋ยวได้จะ
หกสิบโลนี่นะครับประมาณหกสิบโลเท่านี้นะครับ นี่ก็ที่เหลือนะครับ นี่ นี่คือที่เหลือ
ดังตลอดเวลาเหรอ
อ่ามันดังเฉพาะเวลาช่วงที่อากาศมันเหมือนกับว่ามันเปลี่ยนฝนนี้ตกอะไรแบบนี้
อ๋อ
อากาศแบบว่าจากร้อนๆเป็นเย็น
เอาไปโยนเลยป่ะตั้งบ่บ
ๆร้อนเป็นเย็นๆ
เลิกครับก็เลย ยี่สิบสองลูกครับ
ยี่สิบสองโลนะครับอันนี้
เจ็ดยี่สิบ
นี่คือยี่สิบสองโล ยี่สิบสองโลกับหกสิบกิโลนะครับเดี๋ยวก็ น้าเขาเอาขึ้นรถแล้วนะครับ หนักนะครับอันนี้ <laughs>
เดี๋ยวถ้าว่าใครซ่อมรถนี่ก็บอกมาให้
ได้ได้ครับได้ได้
เออเพราะว่าค่อยใจมากัน
อ๋อขอบคุณครับเนี่ยผมซ่อมรถไฟฟ้า
อืม
เนี่ยนี่คันนี้ก็กำลังรื้ออยู่
มันระ
นี่เอามาจากม่วงงามคันนี้
ระบบไหนสิมัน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 เสียเสียมากระบบ
อ่าส่วนใหญ่จะเป็นแบตเตอรี่ครับ
เบ็ดเหรอ
แต่ว่าอาอาการอื่นก็มีเยอะมีแบบ
อ๋อ
พวกสายไฟอะไรแบบนี้มีมีด้วย ต้องไล่นี่คันนี้ก็น่าจะแบตเอาเครื่องตรวจแล้ว
อืม
นี่ครับมันมีเครื่อง ต้องใช้เครื่องตรวจเครื่องเครื่องตั้งอยู่ สีส้ม
ตอนนี้กับกระดาษด้วยครับ
ครับกระดาษลัง นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอันนี้อันนี้อันนี้เล็กนี้กันครับ
ใช่ครับเหล็ก
ไม่เดี๋ยว
แล้ว
นี่ครับกระดาษลังกิโล เอาสองลูกครับ
สองโล
เล็กนี่ครับ
อ่าเหล็กอีกนะอันนั้นไม่กันก็ได้ถ้าถ้าไม่ซื้อก็ไม่เผื่ออันนั้นเอาไปเลยก็ได้
อันนี้คือครับเรือ
นี่ครับ
เล็กคือไปแล้ว นั่นเบอร์ตัวไหนเยอะนั่นนะครับ
ได้ได้ไม่ผมเมมไว้แล้วเบอร์โทรละเอียดอะ
เล็กครับ
เหล็กครับอันนี้
เล็กเจ็ดลูกครับ
เหล็กเจ็ดกิโล นะครับแล้วก็มี ขวดพลาสติกนะครับขวดพลาสติก
ไอ้นู่นเนี่ยเราก็จะไปนะที่ผมพูดนะ
ได้ได้เอาไปเลยครับละเอียดเอาไปได้เลย
อันนี้ต้องโลกครึ่งครับ
ครับผม
ขวดขวดน้ำต้องกิโลครึ่ง
ครับขวดน้ำสองกิโลครึ่ง อ๋อเดี๋ยวเรามาดู ราคากันนะครับว่าจะได้สักกี่บาท
เล็กเจ็ดโลครับเจ็ด หนึ่งขวดขวดน้ำ สองจุดห้า
ครับ
เดี๋ยวครับ
เนี่ยได้ได้ละเอียดคิดได้เลย
ครับ
ละเอียดคิดได้ครับ เข้ามาลำบากนิดนึงไงเมื่อกี้ใช่ไหมเขาทำสะพานอยู่
อ๋อครับ ไม่เปลือ โลกเนี่ยที่ที่ใช่นะ แต่ไปลงจากที่ใช่นัว
อ๋อ ละเอียดกินเป็นใบนู้นถ้าเป็นใบนู้นละเอียดไปเด็ดได้นะ
เนี่ยเป็น เรียกเป็นใบ
อะไรไปเด็ดได้นะถ้าจะเอาอะผม
ครับขอบคุณครับครับ ครับ
ผมไม่กิน
กินได้ลองเคี้ยวได้นะ
<laughs> ผมว่ามันขมอ่ะ
ไม่ผมมันนะแต่ว่านะในไม่ใหญ่บอกนะ มันจะเกี่ยวได้วันร่องใบตามใบหัวจากใบร่องใบ แกบอกเป็นบอกวัน
อืม อ๋อใช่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 ผมได้ยินมา
บอกว่าเราจะไม่เป็น ครับ เราเคี่ยวนะเราไม่เคยต้มเป็นน้ำก็ได้แต่เราไม่ใส่เลย
ครับ
ต้มน้ำเปล่าครับ
อ่ามันเป็นยา
ครับเป็นยาซึ่งขี้เล็กกันนะแต่ว่าอย่างตอนขี้เล็กเก๋ๆบ้านนะ
มันเป็นยา อ่าขี้เหล็กผมปลูกแล้วเป็นขี้เหล็กแดง
ขี้เล็กแต่ว่าก็เนี่ยไปถึงเกี่ยวเกี่ยวยอดเกี่ยวดอกก็ได้วันต้องทำยอด
อืมครับ ไอ้ละเอียดคิดเงินให้นะครับ
หกสิบบวกยี่สิบสอง หกสิบบวกยี่สิบสองนะครับแปดสิบสองสี่ครับ ตักถูกลายเดียว แปดสองคูณยี่สิบ คูณยี่สิบนะครับพันหกร้อยสี่สิบ
อืมก็มากอยู่นะ
ด้านหลังซองซองครับด้านหลังซองโลโลละสามบาท หกบาท เล็ก เจ็ดบาทคูณเจ็ดนะครับเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้า ในขวดน้ำโลเจ็ดบาทครับ สองจุดห้าคูณเจ็ดนะครับสิบแปดบาท
อืม
ไม่เรียกไปในป้านกันนั้น
ได้เดี๋ยวผมผมโทรเรียกเดี๋ยวสมไม่สักกิดลาว
พันหกร้อยสี่สิบบวก หก บวก สี่สิบเก้า บวกสิบแปดนะครับ พันเจ็ดร้อยสิบสามบาท
อืมโอเคนะครับนี่อันนี้ขายของเก่าของพี่ท็อปนะครับ ละเอียดคิดให้แล้ว ก็ เอฟ ซี คนไหนก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ
พันสองพันสามพันสี่พันห้าพันหกพันเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบสามบาทเอาในยายแต่ปัดเป็ดนะ
โอ้ยอ่ะขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับกำไรแบ่งคนละยิดกัน
โอ้ยอ่ะ
ครับ
ลอยจังใน
คุณมา ครับแบ่งกันแบ่งแบ่งกัน ขอบคุณมากนั่นนะเบอร์โทร
ครับครับ ครับเดี๋ยวผมโทรหา
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับ